สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ สวัสดียามเย็นยามแรงครับพี่น้องโอ้ยเนาะ ลิ้นพันกันแล้วพี่น้อง พามา หาอยู่หากินมื้อนี้พามาเป็นหน่วยกำจัดหนูพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน มื้อนี้เราจะมาเป็น หน่วยกำจัดหนูที่มากัดต้นปาล์ม เอากรงมาใส่เนาะ นี่ดิ มันกัดต้นปาล์ม โอ้ยเพิ่นกัด เมื่อคืนนี่ จนแป้นหวังเพิ่นมา จะสั่งกรงมาใส่รัดไว้พี่น้อง เบิ่งต้นหัน เกือบตาย ใบขาดหมดเลย ก็จะพากันใส่กรงซะเลย นี่พี่น้อง หา หารอยที่ ที่โดนกัดนี่พี่น้อง เราก็จะเอากรงมาใส่ที่ต้นเพิ่นเลย นี่ดิ หอยเพิ่นมาควัด โอ้นี่บ้านมันอยู่นี่วุฒ นี่เด็กไข่ อ๋อนี่ดิ เงินเพิ่นอยู่หั่นพี่น้องนี่ดิขุดรูไว้เลย ไปดิ โอ้ฝั่งนี้ก็กัด ขนาดต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง เป็นหมากหรือออกดอกเตรียมเป็นลูกเลยก็ยังโดนกัดขนาดนี้ โหดโหดมากหนูที่นี่ การเตรียมกรงก่อนพี่น้องเหยื่อของเรากันนี่ ลูกปาล์ม หรือหมากปาล์ม เอามาทำเป็นเหยื่อพี่น้อง เกาะใส่กรงไว้เลยแบบนี้ นะเรามาลุ้นกันครับ เรียบร้อยครับ หลังแรก ในการใส่ไปเรียบร้อยแล้วไปเอาไป หาต้นต่อไปพี่น้อง ไปหาต้นที่โดนกัด นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือกัดอีกแล้ว นั่นดิ นี่ก็ห้อยใหม่ ห้อยเมื่อคืนนี้ แล้วใส่ควายไหนนี่ มันมีรูอยู่นี่รูนึง ครับรูรูทางหลังนี่พี่น้อง นี่
อืมช่วยกับเรา
นี่ก็รูนึงนี่ หูเพลเพื่อนอยู่หั่นเนาะนี่ พอใหม่ๆเลย อีกหลังนึง
โอ้
มันหมานเนาะ
ไม่ไปแทง
ลายปั้วเลย โอ้ย หาใส่แบบนี้นะพี่น้อง หาเดินตาม ดูตามต้นเลยต้นไหนถือกัดมัน มาใส่นี่มีรุ่นแน่นอน ใส่หลังนี้ก่อนครับ อ๋อเจอเฮือนใหญ่เพื่อนพี่น้อง อ๋อโธ่โอ้มันขุดดินขึ้นมาฮะ นี่ทางเดินพี่น้องนี่ ทางหนูเดินได้นี่ โอ้เปิ่งมันเดิน แสดงว่ามันออกทุกวัน มันกัดต้นไม้ทำทางมันเลยอ่ะ นี่ดิ มันกัดต้นไม้ป๊าดเดินจนเกลี้ยง โอ้มันอยู่ไสแบบนี้มันขุดขี้ดินขึ้นมานี่
ปิดหูไว้ อันนี้ควยมันที่ออกข้างแผวมัน
อืม
มันปิดหูนี่มันมันออก จากทางเนาะ
โอ้โหของทางผม อ๋อเพิ่งมันเดิน
เป็นข้าง
นี่พี่น้อง มันมาควัดกินแมลงนี่ ในขี้งัว ป๊าดมันโพดอีดี มันขุดดินซะ
เดี๋ยวมีโอกาสก็จะเข้ามามาไล่เพิ่นเบิ่ง
เนาะ เดี๋ยวเอาลูกน้องเขามาจัดการ นี่ลัดทางมันเลย
ใส่สามแยกเลย
โอ้คนทำ ทำสามแยกไว้อีก
<laughs> ทางสามแยก
พี่น้องพี่น้องเบิ่งทางหนูเห็นได้ชัดเลยครับหนู นี่ดิ เป็นทางเดินของหนู
สามแยกไว้ก่อนแม่
ทางเดินหนูที่นี่ มันเที่ยวกันจักโตทางรุ่นนี้ พุ่นเนาะ ทำทางปานถนนหลวง
เนี่ย
มีสามแยกด้วย อย่าปกไว้
เสียวแต่ฝนนะตกมา
แม่นบ่ ลมหนาวมาตั้งหลายมื้อบรรเทามาใส่กรงฝนก็สิแกล้งกันแท้
โอ้ยโอ้ยเดินบอกผู
แรงมาหลายมื้อแล้วฝนมาแกล้งกันเด้อ ไปพี่น้องหาต่อครับ หลังต่อไป มันทำบ้านในต้นปาล์มเลยพี่น้องปุ๊มันขุดรูเข้าไปนะ โอ้ แทบจะล้มต้นปาล์ม
มันใจดีอะ
โน้ตมันออกมา ใส่ไว้ใส่ไว้พี่น้อง เอาใส่ไว้ตอนนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะได้มาลุ้น อ๋อต้นนี่
นั่นน่ะคอยเห็นแล้ว ต้นโพธิ์แถวผัก
เกือบตายต้นนี่ก็ได้ขาดหมดเลย
ตามด้านนี้ตัวนี้กัด
โอ้โห กัดโหดขนาดเลย ติดกันเลยสองต้นมันกัดสามต้นผู้ต้นผู้ก็ถือกัด เราแวกนี่มันกัดหมดเลย นี่ดิพี่น้อง นี่ก็ห้อยใหม่ ห้อยเมื่อคืน
มีปืนปากไปยังชัด ตามทาง
มันกัดอ้อมเลยเนาะ
กัด อ้อมเลย อ้อยนี่ก็ได้
ทาง พับลงมาเลยแบบนี้เลย ดิ มันกัด ใส่ไว้ ก็ยังอีกหลังนึงพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายพี่น้อง เดินตามทางหนูมา นี่ ทางหนู
ทะลุต้นปาล์มฟ้าพุ่นเลย
หนูพาเดินมานี่พี่น้องนี่เดินตามมานี่ ทางเพิ่นเกี้ยงเกี้ยงพวก เดินทะลุไปเลยใส่ไว้นี่นะเนาะรับทางเพิ่นนี่ดิทางเพิ่นไป โอ้ โห ป๊อด หลังสุดท้ายพี่น้อง
ตายแล้ว
ใส่ตัดทางเพิ่นเลย ทางเพิ่นเดิน
เศร้าค่อยลุ้นกัน
ถ้าพูดถึงถ้าหนูโบกัสนี่ปาล์มสมบูรณ์ที่เป็นแบบนี้พี่น้อง ลูกเต็มคอแบบนี้ ดกขนาด แต่พวกมันโดนหนูกัดเนาะมันเลยเจริญเติบโตช้าบางต้นก็ตาย อ๋อทุกเนาะ ทางเป็นรูอยู่พี่น้อง เดี๋ยวใส่หลังสุดท้ายแล้วก็จะพากันเมื่อก่อนครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า ว่า กับดักที่เราใส่ไว้ จะมีตัวอะไรเข้ามามั่งพี่น้องรอลุ้นพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยวใส่หลังสุดท้ายก็จะพากันกลับบ้านแล้ว โอ้ยขออย่างเดียวฝนจะตกเด้อถ้าฝนตกมันสิ
รัด
น้ำฝนไปโดน ไหล กับดักของเรามันจะทำให้กรงเรา ลั่นก่อนพี่น้องก่อนที่หนูจะเข้าไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ พี่น้อง ฝนตกพอดีใส่กรงกลับมาแล้วบอกแล้วว่าฝนต้องตกเวลาบอกเคไปใส่กรง เราขี่รถมาพี่น้องเห็นมันอยู่ข้างถนน
อืม ดูตรงไหนในเบาเคน
อยู่ตรงเขาทำถนนตรงทางไป เขาต่อ
อ
มันหืนาว
ม
คนก็หนาว
เอามาเลี้ยงเลย
เออใจเห็นอะไรเฮ้ยเห็นมันตากฝนอยู่อ่ะสั่นทดๆอยู่
ชื่ออย่างดีอ่ะ
มีมี่กับจีจี้
โอ้ยหนาว
พี่น้องขอชื่อหน่อยโอเคเก็บมาจากข้างทางมาตากฝนเปียกอยู่
เอ๊ะ อีต้นมัน
แสดงว่ามีคนเอาไปปล่อยไหมเนี่ยคิดว่า
โอ้ลูกก็น่าสงสัย
บุมีบ้านคนไหมบ่แถวนะ
บ่มีบ่มีบ้านคนเลยอุตส่าห์ขี่เลยมาแล้วเดี๋ยวกลับไปเห็น
อันดาเพิ่นยังบ่เห็น
ต้นมัน
อืม
เนี่ยเอาเลี้ยงไว้ก่อนเนาะอีต้นมันเฮ็ดอะไร
เอาเลี้ยงเราเลี้ยง
หมาพันธุ์ไทยนี่แหละพี่น้องอีต้นมัน
พันธุ์ไทยธรรมดานี่เลยเนาะ
อืมสงสารมันเนาะอยู่กันเนาะคนกันหนาวเอา
อืมคนกันหนาว
เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าไปรุ่นกงอีกพี่น้องว่ากงเฮาสิถือฝนอยู่บ่แต่ละมื้อบ่ตกแต่มื้อนี้หั่นไปใส่กงฝนตกเนาะ
มัน อืม
เพื่อ
ฝนตกใส่กรงลั่นเบิดแล้วก็บ่จักเนาะต้องมาลุ้นกันจำมื้ออื่นว่าสิมี
มา เอาผ้ามานั่นหน่อยอุ่นๆหน่อยเนาะ
ว่าสิติดบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ
คือบอกมันไปอาบน้ำก่อนนะมันเปียกเลย
เนาะ
เอามันไปอาบน้ำก่อนบ่เคน
อ่ะพ่อบอกเคนเลยสิ
อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อเช้าไปยามกรงน้ำบ่เคนเนาะจ้า
ไม่เปียกเลยก็อาบให้เลย
สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับโอ้ยอากาศเย็นมากเลยพี่น้องเช้านี้ดีแต่ฝนมาไม่ถึงแถวนี้พี่น้องที่ห้องเบาเคนกลับไปเมื่อคืนตกขนาดเลยฝนแห้งขนาดปลายพญาพี่น้องเช้านี้ก็พากันมาลุ้นเป็นอะไรนกกระแตแต้แวดห้องอยู่หน่วยกำจัดหนูของเราสิมีอะไรบ้างในกรงใกล้ใกล้ถึงแล้วพี่น้องเพิ่นดิหลังนึงหลังเดียวป่ะใส่อยู่นี่แล้วก็ไปใส่มุมหมดเลย
เอ้า
อีหยังเข้า
นกควัก
อ้าวโอ้ตัว
มันเข้าไปได้ยังไงอ่ะมันเข้าไปกินอย่างคำว่าของมัน
นกเข้าพี่น้อง
นกเขากง
นกเข้ากรงมีอีกพูดออกมาเบิ่งด้วยอ้าวใส่หนูเป็นนกเข้า
เข้าไปกินหมกป่ามจี
นก
อ๋อหมกป่ามอึดไปอ่ะ
นกอย่างนี้
ทุกเตะเตะเตะก็คือภาคใต้จะเอิ้นว่านกกวัก
นั่นบ่
อืมบ้านเฮาเอิ้นว่านกหยัง
โอ้ อืมไปยาวกันต่อเดี๋ยวไปปล่อยเพื่อน ใส่หนู
หลังแรกหลังแรกเลย นกเขา
หลังแรกก็นกเข้าซะแล้ว ใส่หนูนกเข้าได้แบบนี้แหละ ไปไปรุ่นหลังต่อไปกันก่อนพี่น้อง
มาแดดมาแล้ว
มารุ่นอีกหลังนึงก่อนพี่น้อง แม่นบะ
อืม
อุ้มได้แบบนี้ เขาลงทางแล้วบะ
ต้นนี้มันกัดอยู่ดิ
เขาใส่ทางมันนะ
ต้นนี้ก็กัด ต้นคืนเมื่อวานมันเห็น
จัก หอยเมื่อคืนบ่มากัดเมื่อคืนนี่บ่ เขาใส่อยู่ใส่แบบนี้ หลงหลงหลง
ลองพูดทั้งอย่าง
พูน
ที่ลุง
ที่ลงไกลๆพูนไป พี่น้อง เจอแล้ว นี่เด้นี่เด้เขาเห็น ดอนนี่เลยเขาใส่ทางสามแยกฮะ ป๊อดเหมือนทางเดินเนาะ
อืม
คงเขาได้สะ เห็นดิ ลั่นอยู่ ลั่นอยู่แต่มีอะไรไหม
อืมบ่อยู่อันนี้บ่ไหล
โอ้ยบ่อยู่
อันนี้บ่ลง
มันออกได้
ออกได้เสย
ป๊อดตัวใหญ่คักพุ่นละ
ตัวล็อกมันบ่ลง
พุ่นดิเบิ่งกิน จนเบิดเลย อืม
ว่าแล้วมันสิบ่ลง
ป๊อดทางสามแยกนี่มีตัวจริงๆด้วย
พามาบ่ไร
ไปไปดูหลังต่อไปกันครับ
โอ้
อืม มาแล้วมาแล้ว
โอ้
อืมใส่ทางเพิ่นแบบนี้เนาะ ดิ อืม ไหนอีกกรงนึง เราใส่ใส่นี้ใส่สองกรงด้วยเนาะ ต้นไหนเนาะ อันนี้เขาเดินตามทางมาฮะ
ทางซ้
อืม อันนี้กระทึก อันดี โอ้ยเต็มกรงตัวนี้ อ๋อฮอด ปักไง อืม มุมนี้ออกดีกว่าเนาะ
ำอืม ใส่ใกล้ๆกันเนี่ยเว้นต้นเดียวนึง
เป็นต้นเดียวนึง ออกมาคัดต้นปาล์มพี่น้อง
ทางเที่ยวเลย
ทางยังเที่ยวอยู่นี่ ยังมีอยู่นี่ มาเบิ่งผลงานพี่น้อง ไปเก็บกู้มาหมดแล้ว โอ้เสียดายกรงนี้แหละนี่ทางมันจนเกลี้ยงเนาะ
อืม
โบอยู่พี่น้อง โอ้ ตัวหนูนี่ใหญ่ขนาดนี้
ไรมันเหี้ยไปใส่ตัวนี้
มันดิ้นรุดหมดเลย เวลามันดิ้นนะ ค่อยไปซ่อมเอาใหม่กรงนะ ได้มาส่งตัวใหญ่ กับนกควักอีกหนึ่งตัวอ่ะ จะเข้ามาอย่างดอกอันนี้ก็ได้ นี่พี่น้องเดี๋ยวเราจะปล่อยเพื่อนเด้อบ่เอาเด้อครับนี่ เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวให้บุตรปล่อย ปล่อยไปนี่แหละ เราจะเอาแต่หนูที่มันกัดต้นปาล์มเรา ใหญ่คักใหญ่คัก อืม อันนี้ก็สิพากันเมื่อแล้วเนาะพี่น้อง ค่อยมาใส่ใหม่ มีอีกทีนึงเดี๋ยวเอาหมามาไล่เนาะ
อืม
เดี๋ยวเมื่อใดว่างจะต้องเอาหมามาไล่พี่น้องมันหลายโพดแล้วมันกัดต้นปาล์มมุนเบิดเสียหายเบิด เอาหนูเอา ลูกน้องเรามาไล่ ในพาน สามสี่ตัวเขามาไล่เอาพี่น้องบรรยากาศยามเช้า ปล่อยเพื่อนไปนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวเพื่อนก็เล่นไปเองแหละ
อืมนี่ก็เล่น
นะ พ่อน้องเจ้านาย ปล่อยไปพี่น้อง
ไป
ไปแล้วพูดดินี่ แล้วไวขนาด
โอ้แล้ว
นี่ไปแล้ววันนี้ก็จะพากันเมื่อแล้วครับเอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้าสวยๆครับ